เรียนคณาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้ร่วมสัมมนาทุกท่าน ผม นายภาณุเดช อมรวัฒนา รหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หก วันนี้ผมจะมานำเสนอการ present วิจัยในเรื่อง การเปรียบเทียบปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคชานมไข่มุกร้าน Moma's bubble tea bar และร้าน OWL นะครับ ที่มาและความสำคัญ ชานมของชานมไข่มุกทั้งสองแบรนด์ได้รับความนิยมในตลาดชานมไข่มุกในเรื่องของราคาที่เริ่มต้นด้วยราคา สิบเก้า บาททุกเมนู เป็นการตีตลาดชานมไข่มุกราคาประหยัดแต่คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ที่มีราคาสูงกว่า ซึ่งร้าน Moma's bubble tea bar และร้าน OWL ได้พิถีพิถันในการผลิตด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาตรฐาน จำหน่ายในราคาเพียง สิบเก้า บาท มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้บริโภคเกิดความสนใจ อีกทั้งกลุ่มลูกค้ายังสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา บุคคลวัยทำงาน หรือบุคคลทั่วไปที่อยากบริโภคชานมไข่มุก แต่ไม่อยากเสียเงินเยอะต่อการซื้อชานมไข่มุกเพียงหนึ่งแก้ว จึงทำให้ชานมไข่มุกราคา สิบเก้า บาทเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการประหยัดเงินในกระเป๋า วัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคชานมไข่มุก ยี่ห้อ Moma's bubble tea bar และ OWL ที่มีความคิดเห็นในปัจจัยทางด้านราคา ความเหมาะสมของของผลิตภัณฑ์ชานมไข่มุก สอง เพื่อศึกษาเปรียบเทียบปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อชานมไข่มุก Moma's bubble tea bar และ OWL ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตการ ขอบเขตด้านประชากร ขอบเขตของการศึกษาในครั้งนี้จะศึกษาเกี่ยวกับผู้บริโภคชานมไข่มุกร้าน Moma's bubble tea bar และร้าน OWL ขอบเขตเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การวิจัยในครั้งนี้จะใช้เครื่องมือในการเก็บข้อมูลการวิจัยคือแบบสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคชานมไข่มุกนะครับ กรอบแนวความคิด แบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับ ก็คือ ปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์ได้แก่ เพศ อายุ การศึกษา อาชีพ รายได้ต่อเดือน สถานภาพ ภูมิลำเนา ต่อมาเป็นส่วนผสมของการตลาด ได้แก่ด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ด้านส่งเสริมทางการตลาด สาม แนวคิดและทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภค หลังจากนั้น ออกมาเป็นแบบสอบถาม และนำแบบสอบถามมาวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลนะครับ วิธีการดำเนินงาน เก็บแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ร้านชานมไข่มุก Moma's bubble tea bar และร้าน OWL โดยใช้การสุ่มแบบบังเอิญ เพราะเป็นการเลือกสุ่มกลุ่มตัวอย่างให้ตรงตามหลักเกณฑ์หรือจุดมุ่งหมายของผู้วิจัย หลังจากได้ข้อมูลจากแบบสอบถามแล้ว ก็จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ทางทางสถิติเชิงพรรณนา เพื่อวิเคราะห์ปัจจัยส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ ข้อมูลในแบบสอบถามก็จะมีอยู่สามหัวข้อนะครับ ก็คือข้อมูลทั่วไปก็ได้แก่เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา อาชีพที่อยู่อาศัย ภูมิลำเนา และรายได้เฉลี่ยต่อเดือน สอง แบบสอบถามที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้บริการร้านชานมไข่มุก ก็จะมีเฉลี่ยบริการบริโภคเฉลี่ยไข่มุกต่อสัปดาห์ วัตถุประสงค์ในการเลือกบริโภคชานมไข่มุก ความหวาน การเดินทาง ช่วงเวลา จำนวนแก้วต่อหนึ่งบิล ท็อปปิ้ง และบุคคลที่มีผลต่อการเลือกบริโภคชานมไข่มุก และสุดท้ายแบบสุดแบบสอบถามเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภคชานมไข่มุก จะมีอยู่สี่หัวข้อนะครับ ก็คือด้านด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย และด้านการส่งเสริมทางการตลาดนะครับ ต่อไปผลการดำเนินงาน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้านประชากรศาสตร์พบว่าผู้บริโภคทั้งสองร้าน ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพศหญิงที่มีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี มีสถานภาพโสด และมีระดับการศึกษาอยู่ที่ปริญญาตรีหรือเทียบเท่า อาชีพเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยู่อาศัยทางด้านร้าน Moma's bubble tea bar ส่วนใหญ่แล้วอาศัยอยู่ที่หอพักส่วนตัว แต่ผู้บริโภคทางด้านร้าน OWL ส่วนใหญ่แล้วเป็นบ้านเดี่ยวส่วนตัวนะครับ ต่อมาภูมิลำเนา ผู้บริโภคส่วนใหญ่ของทั้งสองร้านมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนครปฐม และสุดท้ายรายได้เฉลี่ยต่อเดือน ในร้าน Moma's bubble tea bar ผู้บริโภคส่วนใหญ่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทางร้าน OWL ผู้บริโภคส่วนใหญ่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาท การวิเคราะห์ข้อมูลด้านส่วนผสมทางการตลาดนะครับ ด้านผลิตภัณฑ์ ผู้บริโภคส่วนใหญ่มีความพึงพอใจทางด้านผลิตภัณฑ์ของร้าน Moma's Tea Bar อยู่ในระดับที่ดี แต่ผู้บริโภคทางร้าน OWL มีความพึงพอใจอยู่ที่ระดับที่ดีมาก ส่วนด้านราคา ผู้บริโภคส่วนใหญ่ของทั้งสองร้านมีความพึงพอใจอยู่ที่ระดับที่ดีมากเหมือนกันครับ ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ผู้บริโภคของทั้งสองร้านมีความพึงพอใจอยู่ที่ระดับที่ดีเหมือนกัน ต่อไปด้านการส่งเสริมทางการตลาด ผู้บริโภคของทั้งสองร้านก็ยังมีความพึงพอใจที่ดี กับด้านการส่งเสริมทางการตลาดเหมือนกันครับผม การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมในการบริโภคชานมไข่มุก ตารางที่หนึ่ง ความถี่ในการบริโภคชานมไข่มุก ลูกค้าผู้บริโภคของทั้งสองร้าน มีความต้องการบริโภคชา หนึ่งถึงสอง แก้วต่อสัปดาห์มากที่สุด วัตถุประสงค์ในการบริโภคชานมไข่มุก เพื่อเพิ่มความสดชื่น ความหวานผู้บริโภคของทั้งสองร้านมีความหวานอยู่มีความต้องการความหวานอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเดินทางมาใช้บริการส่วนใหญ่แล้วผู้บริโภคของทั้งสองร้าน ใช้เป็นเส้นทางกลับบ้านหรือที่พัก ช่วงเวลาในการบริโภค ผู้บริโภคร้าน Moma's bubble tea bar มีช่วงเวลาการบริโภคอยู่ที่ช่วงบ่าย ส่วนของร้าน OWL มีผู้บริโภคชาอยู่ที่ช่วงเย็นถึงกลางดึก จำนวนแก้วที่ซื้อต่อหนึ่งบิล ทั้งสองร้านก็ยังคงเป็นหนึ่งแก้วต่อหนึ่งบิลนะครับ ประเภทท็อปปิ้ง ผู้บริโภคของทั้งสองร้านก็ยังเลือกไข่มุกในการเป็นท็อปปิ้งหลัก แปด บุคคลที่มีผลต่อการเลือกบริโภคชานมไข่มุกมากที่สุดก็คือตนเอง สรุปและอภิปรายผล ทางด้านประชากรศาสตร์พบว่า ผู้บริโภคส่วนใหญ่ของทั้งสองร้านมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ระดับการศึกษาปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพศหญิง อาชีพเป็นนักเรียนนักศึกษา มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ส่วนที่แตกต่างกันก็คือที่อยู่อาศัย ส่วนใหญ่แล้วมอกมาผู้บริโภค ชานมไข่มุกร้านมอกมาจะอาศัยอยู่ที่หอพัก แต่ส่วนทางด้านผู้บริโภคร้าน OWL จะมีบ้านเดี่ยวส่วนตัว รายได้ของร้าน Moma's bubble tea bar อยู่ที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทางด้าน OWL มีเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท จากตารางทางด้านขวามือที่แสดงแผนภูมิส่วนผสมทางการตลาดพบว่า ด้านด้านผลิตภัณฑ์ OWL มีความพึงพอใจของผู้บริโภคในเกณฑ์ความพึงพอใจที่ดีมาก ซึ่งดีกว่ามอบมาที่มีเกณฑ์ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดี ส่วนในด้านราคาพบว่าผู้บริโภคมีความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์เดียวกันคือในระดับที่ดีมาก ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ผู้บริโภคก็ยังมีความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์เดียวกันก็คือในระดับที่ดี ด้านการส่งเสริมการตลาดผู้บริโภคมีกะมีเกณฑ์ความพึงพอใจในเกณฑ์เดียวกันก็คือในระดับที่ดี ชานมไข่มุก ผู้บริโภคชานมไข่มุกมีพฤติกรรมการบริโภคที่เหมือนกันก็คือ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อสัปดาห์ เพื่อเพิ่มความสดชื่น และมีพฤติกรรมที่เหมือนกันก็คือ ผู้บริโภคของทั้งสองร้านมีการสั่งความหวานของ ชานมไข่มุกอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเดินทางมาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นเส้นทางกลับที่พักหรือกลับบ้านนะครับ ช่วงเวลาในการบริโภคชานมไข่มุกของทั้งสองร้าน ร้าน Moma's bubble tea bar มากที่สุดอยู่ในช่วงบ่ายของวัน แต่ทางด้านของร้าน OWL มีช่วงเวลาการใช้บริการอยู่ในช่วงเย็นถึงกลางดึก จำนวนแก้วที่ซื้อต่อหนึ่งบิลมากที่สุดของทั้งสองร้านอยู่ที่หนึ่งบิลต่อหนึ่งแก้ว ในส่วนของประเภทท็อปปิ้ง ผู้บริโภค Moma's bubble tea bar และ OWL ยังคงใช้ไข่มุกที่ได้รับความนิยมในการดื่มคู่กับชานมเป็นท็อปปิ้งหลักนะครับ ในด้านบุคคลที่มีผลต่อการเลือกบริโภคชานมไข่มุก เมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วพบว่าตนเองมีผลต่อการเลือกบริโภคชานมไข่มุกมากที่สุด และพฤติกรรมของผู้บริโภคยังมีความสัมพันธ์ทางด้านส่วนผสมทางการตลาดอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของเบญจพลอย โพธิพีรนันท์ ที่ได้ทำการวิจัยเรื่องการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภคชานมไข่มุกกรณีร้านศึกษา กรณีศึกษาร้านทีมอ ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ